ท่านขออนุญาตอ่านบันทึกหลักการและเหตุผล ประกอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่พศ หลักการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ชาย หญิง หรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกัน สามารถมั่นสมรสกันได้ตามกฎหมาย เป็นคู่มั่น คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 1 และหมวด 2 มาตรา 1435 มาตรา 1437 มาตรา 1439 มาตรา 1440 มาตรา 1441 มาตรา 1442 มาตรา 1443 มาตรา 1445 มาตรา 1446 มาตรา 1447/1 มาตรา 1448 มาตรา 1449 มาตรา 1450 มาตรา 1452 มาตรา 1458 และมาตรา 1460 2. ในหมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยา โดยแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรส เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม และยังกำหนดให้ตัดคำว่าสามีและภริยา และให้เพิ่มคำว่าคู่สมรสในบับหนึ่ง หลักทั่วไปลักษณะ 2 บุคคล ส่วน 3 ภูมิลำเนา มาตรา 43 และลักษณะ 6 อายุความหมวด 1 บทเบ็ดเสร็จทั่วไปมาตรา 193/22 เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขในหมวดนี้ 3. หมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยา โดยแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรส เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม และกำหนดให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรส ซึ่งบุคคลสองคนสมรสกัน ให้มีสิทธิหน้าที่และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 3 มาตรา 1461 มาตรา 1462 และมาตรา 1463 4. หมวด 4 ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา โดยแก้ไขเพิ่มเติม หมวด 4 เป็นทรัพย์สินระหว่างคู่สมรส เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม 5. สิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย จัดการทรัพย์สินและหนี้สินร่วมกัน โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 4 มาตรา 1465 มาตรา 1469 มาตรา 1470 มาตรา 1475 มาตรา 1476 มาตรา 1476/1 มาตรา 1477 มาตรา 1479 มาตรา 1481 มาตรา 1482 มาตรา 1483 มาตรา 1484 มาตรา 1484/1 มาตรา 1485 มาตรา 1486 มาตรา 1487 มาตรา 1488 มาตรา 1489 มาตรา 1490 มาตรา 1491 มาตรา 1492 มาตรา 1492/1 และมาตรา 1493 6. การสิ้นสุดการสมรส การเพิกถอนการสมรส และหย่าขาดจากการสมรส การจัดการทรัพย์สินหลังสิ้นสุดการสมรส การเรียกค่าทดแทนค่าอุปการะเลี้ยงดูหลังการสิ้นสุดการสมรส โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 5 ถึง 6 มาตรา 1498 มาตรา 1499 มาตรา 1504 มาตรา 1508 มาตรา 1515 มาตรา 1516 มาตรา 1517 มาตรา 1520 มาตรา 1522 มาตรา 1523 มาตรา 1530 มาตรา 1532 และมาตรา 1533 และแก้ไขลักษณะ 2 หมวด 3 ความปกครอง มาตรา 1598/15 มาตรา 1598/17 และลักษณะ 3 ค่าอุปการะเลี้ยงดู มาตรา 1598/38 7. ให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกัน ซึ่งจดทะเบียนสมรสที่ชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และหน้าที่ระหว่างคู่สมรสตามบรรดากฎหมาย กฎกระทรวงและระเบียบใดที่บัญญัติให้สิทธิและหน้าที่แก่สามี สามีภรรยาหรือภรรยาหรือคู่สมรสแล้วแต่กรณี เพิ่มเติมในมาตรา 1598/42 8. ให้กรณีคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นผู้ฆ่าคู่สมรสของตน เป็นผู้ถูกจำกัดมิให้รับมรดก ฐานเป็นผู้ไม่สมควรได้รับมรดก ตามมาตรา 1606 อนุ 3 9. คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือคู่สมรสที่ร้างกัน หรือแยกกันอยู่โดยยังไม่ได้หย่าร้างขาดจากกันตามกฎหมาย เป็นทายาทโดยธรรม มีสิทธิ์ในการรับมรดกของคู่สมรสอีกฝ่ายที่เสียชีวิต มาตรา 1625/1 1526 อนุ 1 และมาตรา 1628 ค่ะ 10. กำหนดให้หน่วยงานของรัฐรับผิดชอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายดำเนินการทบทวนกฎหมายในความรับผิดชอบที่กำหนดสิทธิหน้าที่สถานะทางกฎหมายหรือเรื่องอื่นใดที่เกี่ยวข้องให้แก่คู่สมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้โดยต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับเพศสภาพของคู่สมรส และข้อสุดท้ายค่ะ 11 การแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิหน้าที่สถานะทางกฎหมายและความสัมพันธ์ของชายหญิงหรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันนอกจากแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามข้อ 1-9 ตามที่กล่าวไปในบับ 5 ครอบครัวและบับ 6 มรดกก็ให้สามารถกระทำได้ค่ะ อันนี้คือหลักการและเหตุผลทั้งหมดของ สมรสเท่าเทียมนะคะหรือกฎ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สิ่งที่ท่านอยากจะกล่าวต่อไปก็คือท่านอยากจะบอกกับทุกๆท่านและในสภาแห่งนี้นะคะว่า ท่านเกิดมาเป็นกระเทยค่ะ และท่านก็เป็นกระเทยทุกวันนะคะ เป็นมาตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ สิ่งเดียวที่ท่าน ต่อสู้ไม่ว่าท่านจะใช้ชีวิตแบบใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านจะหัวเราะหรือร้องไห้ นะคะ ความเป็นกระเทยก็จะยังคงติดตัวอยู่กับท่านเสมอ และการที่ท่านบอกว่าท่านเป็นกระเทยนั้นสิ่งหนึ่งที่จะตามมาติดตัวของกระเทยทุกคนในประเทศนี้ ก็คือความเป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะหลีกเลี่ยงอย่างไรและใช้ชีวิตอย่างไรก็แล้วแต่ ท่านตระหนักรู้ดีเมื่อเติบโตขึ้นมาว่า กระเทยนั้นคือสิทธิมนุษยชน กระเทยนะคะ มีตัวตนในสังคมและเขามีสิทธิ์ มีศักดิ์ศรี และการที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากจะเป็นการทำงานของสภาชุดที่แล้ว นะคะ ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้พบกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ในขณะที่ท่านกำลังพูดคุยเสวนาวิชาการอยู่ ผู้หญิงท่านนั้นก็เดินเข้ามาหาท่านพร้อมรอยยิ้ม และเขาก็บอกกับท่านว่า ขอบคุณมาก ที่พูดเรื่องสมรสเท่าเทียม เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาบอกว่าเขามีเพื่อนที่รักมากเลยเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนเป็นเพื่อนที่ช่วยทำการบ้านเป็นเพื่อนที่ช่วยเรียนเก่งจบปริญญาเกียรตินิยมมีงานทำเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาเมื่อเวลาเพื่อนทุกข์ใจเขาบอกว่าเพื่อนของเขานะฮะไม่สามารถที่จะอยู่ฟังเรื่องสมรสเท่าเทียมได้เพราะว่าเพื่อนเขาฆ่าตัวตายนะเนื่องจากพ่อแม่ไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ที่เขารักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งและไม่มีทางที่ครอบครัวเขาจะรักในสิ่งนี้ได้เขาตัดสินใจฆ่าตัวตายสิ่งที่ท่านเจอในวันนั้นนะคะท่านไม่สามารถตอบอะไรได้นอกจากยืนแล้วก็นิ่งเงียบและท่านก็บอกว่าท่านก็อ้าแขนแล้วก็กอดเขาแล้วท่านก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ท่านเข้าใจว่าเพื่อนที่เขามาพูดกับท่านยังระลึกถึงเพื่อนคนนั้นเสมอเพื่อนที่ฆ่าตัวตายที่ทุกเรื่องในชีวิตเขาเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แต่เรื่องความรักนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะหรืออย่างเหตุการณ์สาวซาวเอ็ดที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะในปี 2552 ในขณะนั้นก็มีการจัดงานที่เขาเรียกว่าเกย์พาเหรดซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับงานไพรด์ที่เราเข้าใจในปัจจุบันนี้ในการจัดงานครั้งนั้นก็มีกลุ่มนักเคลื่อนไหวนะคะได้จัดงานดังกล่าวพร้อมที่จะเดินขบวนและก็แสดงตัวตนแต่ก็เกิดการต่อต้านจากชุมชนไม่ว่าจะเป็นการปาถุงเลือดใส่ปาถุงสีใส่และการตะโกนด่าทอเหตุผลที่ไม่อยากให้กลุ่มกระเทยเดินพาเหรดก็คือเป็นเรื่องเสื่อมเสียเป็นเรื่องที่ทำลายวัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเมื่อปี 52 ที่ชาว LGBT แล้วก็นักเคลื่อนไหวทุกคนต่างรู้ว่านี่คือความเจ็บปวดนี่คืออดีตของความเจ็บปวดของประชาชนที่เป็นกระเทยมันไม่ได้สะท้อนเพียงแค่กลุ่มคนที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความเกลียดชังที่เกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานในเชียงใหม่แต่มันสะท้อนถึงความเกลียดชังที่ฝังอยู่ในสังคมไทยตลอดมา วันนี้นะคะ ความเป็นไปได้กำลังจะเกิดขึ้น ท่านเชื่อว่าวันนี้เราทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกัน ว่าประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลง เราอาจจะมีการเฉลิมฉลองที่สวยงามและตะการตา เราอาจจะมีฝนกระดาษ ที่ระยิบระยับ มีธงสีรุ้ง ที่โบกไสว ไม่ว่างานจะสวยงาม ยิ่งใหญ่เพียงใด และเฉลิมฉลองด้วยความยินดีปรีดาแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านอยากจะย้ำเตือนก็คือว่าการเฉลิมฉลองนั้น คือการที่เราต้องเฉลิมฉลองการตื่นรู้ของพวกเราทุกคน การตื่นรู้คืออะไร การตื่นรู้ที่เราปล่อยให้เวลานั้นเกิดการสูญเสียของคนที่รัก เกิดการสูญเสียของคนที่พลัดพราก เกิดการสูญเสียน้ำตา เกิดการสูญเสียสิทธิหน้าที่การก่อตั้งครอบครัวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เฉลิมฉลองกับความโง่เขลา ของพวกเรา กว่าจะเดินจบมาถึงวันนี้ ที่เราอาจจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องของการเมืองแต่ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของประชาชน เฉลิมฉลองให้กับคนที่ต้องฆ่าตัวตาย ว่าวันนี้ฉันตื่นแล้ว เฉลิมฉลองให้กับ เด็กนักเรียนที่เป็นกระเทยที่ถูกบูลลี่และฆ่าตัวตายเพราะถูกเพื่อนล้อว่าเป็นตุ๊ด การเฉลิมฉลองที่สวยงามนั้นท่านขอให้ทุกท่านย้ำเตือนเสมอว่า จากอดีตจนถึงวันนี้เราเกิดความสูญเสียมากเพียงใด จากสภาชุดที่แล้วนะคะ มีคนถามท่านเสมอว่า เธอเป็นฝ่ายค้านน่ะเธอจะยื่นกฎหมายทำไม เสียงก็ไม่พอตอนนั้น ขณะที่เป็นพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล แต่ท่านคิดว่า สิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันคือความเปลี่ยนแปลงค่ะ และวันนี้ความเป็นไปได้กำลังจะเกิดขึ้นท่านจึงอยากจะฝากให้ทุกท่านมองทุกคนด้วยไมตรีจิตและความเห็นอกเห็นใจ ท่านเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์การเมืองไทย และประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่จะยิ่งใหญ่ ไปสู่นานาชาติและทั่วโลก จะเป็นวันที่ประชาชนจะจดจำในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้ ว่าเราทุกคนในที่นี้มีความเห็นพ้องต้องกัน ว่าเราจะเดินสู่ความเท่าเทียมของคนทุกเพศ ไม่ว่าเราจะประกาศชัยชนะต่อนานาอริยะประเทศมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งหนึ่ง ชัยชนะคือของประชาชนทุกคน